สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ สามารถรับชมได้ทุกคนเลยนะคะ ก็มาดูกันนะ จะมีไพ่แค่สำรับเดียวนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ขอดูหน่อยว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ สามถ้วยนะคะ บางท่านบางคนเป็นคนคุยกันอยู่ก็ได้นะ เป็นในลักษณะของคนคุยหรือเจอกันผ่านสถานที่ที่แบบมีธรรมชาติ หรือว่างานเลี้ยงหรือว่าที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้นะ งานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่คุณและเขาเจอกันนะ หรือว่าเจอกันผ่านเพื่อนนะคะ ว้าว10 ดาบ10 ดาบความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเหรอคะเนี่ยนะ ความสัมพันธ์มันนิ่งๆ มันไม่ขยับหรือเปล่านะคะ หรือมีเรื่องของระยะทางที่มันห่างไกลกันนะคะขอขยาย10 ดาบหน่อยนะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงบ้างคะ มีการรอคอยแน่นอนนะคะ บางท่านบางคนเป็นความสัมพันธ์แบบ long distance นะคะรักทางไกล อ๋อ บางท่านบางคนมีการหยุดความสัมพันธ์กันไป แล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์วนๆเวียนๆนะคะ ไปๆกลับๆก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนนะ คุณและเขาค่ะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ต่างกันด้วยวัยภาษาเชื้อชาตินะคะ หรือต่างกันที่เวลานะ10 ดาบเนี่ยเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะมันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่น้อยมากๆนะคะ อาจจะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่แบบว่าไปไปกลับๆในความสัมพันธ์นะคะเดวิลนะคะ คุณและเขาอ่ะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะ มี passion มีแรงปรารถนานะคะ มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะขอดูนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงอีก ขออีกหนึ่งใบ10 เหรียญนะคะ 10เหรียญจริงๆคุณและเขาก็เหมือนกับว่า อุปสรรคในความสัมพันธ์เนี่ยที่นกเห็นนะคะอาจจะเกิดจาก ใครคนใดคนหนึ่งนะคะมีพันธะภาระอะไรบางอย่างที่ ยังไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ รู้สึกว่า มีความคาดหวังอยู่ในนั้นนะคะอยากให้ ความสัมพันธ์นะมันเติบโตนะคะมันมั่นคงนะขึ้น10เหรียญเนี่ย คุณและเขาน่าจะ บางท่านบางคนคบกันมานานเลยนะคะนะ ขอดูว่าตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาปรารถนาในตัวคุณมากๆนะคะคนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะหรือถ้ามาเจอคุณก็ต้องเดินทางมานะ ควีนเหรียญค่ะ The Tower เขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ ตอนนี้คุณมีปัญหากันไปหรือเปล่านะที่นกเห็นนะ มีปัญหากันไปแล้วแบบว่าตัวเขาเองอ่ะก็อยากมาเจอคุณนะคะ หรือยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะแอบสืบแอบส่องนะ10ถ้วยอยากกลับมาคืนดีค่ะ เป็นไปได้นะคะความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณเข้ามารับชมตอนนี้นะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณและเขามีปัญหากันแล้วก็ ยังไม่ได้เคลียร์กันนะคิดถึงกันอยู่นะแล้วก็รอคอยที่จะกลับมา คืนดีกันอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะคุณก็ยังไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากความคิดความรู้สึกได้นะคะ คุณรู้สึกถึงความเหน็ดเหนื่อยนะคะแต่คุณก็ยัง สับสนนะคะว่าจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีนะ The Sun คุณยังรักและก็รู้สึกดีกับเขาเหมือนกันนะคะ คุณอยากใช้เวลากับเขาคุณอยากที่จะ แต่งงานมั่นหมายอะไรอย่างเงี้ยมั่นหมายแต่งงานเนาะ สร้างครอบครัวกับเขาอ่ะคนคนนี้คุณรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับคุณนะแต่มันยากหรือเปล่าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคปัญหาไหมนะคะบางท่านบางคน เงียบกันไปนิ่งกันไปแบบกระทันหันนะคะ นะ หรือว่าบางคนก็คือทะเลาะกัน คุณรู้สึกยังไงกับเขาอีกคะ9เหรียญ เหมือนคุณอาจจะนิ่งจะเงียบอยู่ในพื้นที่ตัวเองแหละแต่คุณก็ยังรอเขาอยู่นะคะที่นกเห็นนะ ก็คือบางท่านบางคนที่แบบมีปัญหากันไปเนี่ยอาจจะ เกี่ยวกับเรื่องของคนเก่าๆก็ได้นะคะที่มามีผลในความสัมพันธ์นี้นะคะทำให้คุณและเขาต้องมีปัญหากันไปนะคะ อาจจะเป็นเขานะคะที่ แอบไปคุยกับคนเก่าอยู่หรือว่ายังไม่ได้ตัดขาดจากคนเก่าของเขานะคะ ทำให้คุณและเขามีปัญหากันได้นะ แต่ตอนนี้นุกรู้สึกว่าตัวเขาเองยังอยากไปต่อกับคุณนะคะ เขา รู้สึกยังไงกับคุณคะ8เหรียญนะคะเขายังอยากที่จะ พยายามต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากพยายามต่อจริงๆนะคะอยากชนะใจคุณอยากเข้าหาคุณนะ อยากเริ่มต้นใหม่ค่ะถ้าคุณและเขามีการห่างเหินกันไปจบกันไปนะคะ เขาอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ขอดูสิคะว่าปัญหาความสัมพันธ์คืออะไรอะ3ดาบเนี่ย นะมันมีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึกกันนะคะทำร้ายกันเจ็บปวดนะคะ3ดาบเนี่ยอาจจะเป็นสถานการณ์ก็ได้นะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนอย่างเดียวนะสถานการณ์ที่มันแบบ ความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะมากมายนะคะ ทำให้คุณและเขาอาจจะรู้สึกว่า มันเป็นไปไม่ได้นะคะความแตกต่างระหว่างคุณและเขาก็ได้นะ หรือไม่งั้นก็คือเนี่ยแหละมีมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มันก็เลยทำให้แบบเจ็บปวดกันนะคะ The Lover นะคะ บางท่านบางคนนะคะปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นในเรื่องของ ความไม่ชัดเจนนี่แหละนะเขาอาจจะไม่ชัดเจนกับเรานะคะเขาอาจจะเหมือนกับว่า ให้เราอยู่ในสถานะของการเป็นช้อยเป็นตัวเลือกของเขาเนี่ยค่ะทำให้เรารู้สึกไม่โอเคนะคะหรือไม่งั้นก็คือเขาคบซ้อนเลยนะคะเป็นไปได้นะ เนี่ยเขามีความลับกับเรานะคะหรือเขาไม่ชัดเจนกับเราก็ได้นะ2เหรียญเขาลังเลนะคะเขาโลเลนะ หรือเขาอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกนะคะแล้วก็ไม่ชัดเจนกับเรานะ มามาหายหายไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์นะคะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ มากมายเลยนะ หรือว่าอาจจะเป็น คนรอบข้างก็ได้นะคะ ที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะ ที่เป็นอุปสรรคนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ The Moon The Chariot เหมือนยังได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่นกเห็นนะ ยังอยากไปต่อ หกดาบยังได้ไปต่อกันอยู่นะคะ นะ ยังได้ไปต่อนะ ขึ้นหกดาบนะคะ ไพ่ของการกลับมาคืนดีกันนะ หรือนะ ที่นกเห็น The Tower ขึ้นมาเมื่อกี้ คุณอาจจะไปรู้นะคะ ไปโป๊ะแตกจับได้ว่าเขามีใครอีกคน หรือเขาแบบไม่ได้มีเราคนเดียวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ คุณก็เลยอาจจะ จบกับเขาไปนะคะ ห่างกับเขามา แต่แนวโน้มนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นกรู้สึกว่า ถ้าการกลับมาครั้งนี้นะคะ การให้โอกาสกันครั้งนี้ ความสัมพันธ์มันน่าจะมั่นคงขึ้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะ สามเหรียญค่ะ อาจจะมีการได้พูดได้คุยนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ นกมองว่า เขาน่าจะเลือกที่จะไปต่อกับคุณนะคะ แล้วก็ชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะ เขาจะทำอย่างไรคะ The Empress นะคะ เขา จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสำคัญสำหรับเขานะคะ เขาจะเลือกคุณนะ ขึ้น The Empress นะ เขาจะเลือกคุณ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ที่สุดนะคะ นกว่าเขาเลือกคุณแหละนะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ เขาน่าจะมีการปรับตัวนะคะ เพื่อคุณมากขึ้นนะ ปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือทำให้ความสัมพันธ์มันมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ ขึ้น The World นะ บางท่านบางคนคุยกับ ชาวต่างถิ่นแดนไกล ชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นกมองว่าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดแล้ว เขาน่าจะเลือกคุณนะ 8ไม้ค่ะ เขาเลือกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เลือกที่จะไปต่อกับคุณนะคะ คนคนนี้สิ่งที่เขาจะทำ เขาจะติดต่อคุณมานะคะ ว่าถ้าตอนนี้อยู่ในช่วงที่คุณและเขาแบบ ไม่ได้คุยกันนะคะ เลิกกัน หยุดความสัมพันธ์กันไปนะ เขาจะติดต่อคุณมาค่ะ ควีนถือไม้ค่ะ เขายังปรารถนาในตัวคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ก็ออกมาค่อนข้างดีนะ นี่ไพ่ใต้สำรับนะคะทุกคน เป็นหนึ่งถ้วยนะคะ ว้าว ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ชัดเจน มันก็มีโอกาสที่จะได้ชัดเจนนะ หรือคุณและเขามีประเด็นมีปัญหากันไป เขาก็จะกลับมานะคะ แล้วก็เลือกคุณนะ ให้คุณเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะ เขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่เขารักนะคะ หรือว่าคนที่รักเขาปรารถนาดีกับเขามากๆนะ เขารู้แล้วนะคะว่าเขารักคุณนะคะ เขามีความรักนะคะที่ล้นเอ่อให้กับคุณแน่นอนนะคะ คนคนนี้ รู้สึกว่าไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะ ตอนแรกอะขึ้นมาไพ่ค่อนข้างแรง ขึ้นทั้ง3ดาบ 10 ดาบนะคะ The Tower Death อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายนะคะ หนูรู้สึกว่า มันจะไปต่อได้ดีอะค่ะนะ มันจะมีความชัดเจนนะ เขาก็จะรู้แล้วนะคะว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆนะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ นก ก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ ว่าคุณอยากให้โอกาสเขาไหมสำหรับคนที่มีการแบบห่างหายกันไปแล้วนะ ถ้าเขากลับมานะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก แต่ถ้าคุณยังรอคนคนนี้อยู่ นกรู้สึกว่าแนวโน้มทิศทางนะคะ ถ้าคุณจะไปต่อกับเขาอ่ะ มันก็ยังดีอยู่นะคะ มันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ นกก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขารู้แล้วนะคะว่าเขารักคุณ แล้วเขาก็จะเลือกคุณนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันจะชัดเจนขึ้นนะ มั่นคงขึ้นนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีแล้วก็คู่ควรกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ